สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องหนุ่มจะพา PFC ไปหาเห็ดตุ่นในป่านั่นเองนะคะ ทุกคน โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาเห็ดตุนกับพ่อนั่นเองเนาะว่าจะไล่ไหมนะคะ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยจะเรียกว่าเห็ดอะไรเนาะก็มาชมพร้อมกันเลยนะคะ ว่าเป็นเห็ดอะไรเนาะ
เริ่มเข้ามาที่ในป่าแล้วนะคะ ว้าว ลึกเหมือนกันอยู่นะเนี่ย อ้าว ว้าย ลูก ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็หาตาม แบบนี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะ มีไหมนะคะ นี่ ตามพ่อไปเลยเนาะ อ๋อต้องหาแบบนี้เลยอ่ะ
เจียงรู้หน่อยมัน
อันนี้เป็นสังนะพ่อ
เป็นผักไม่
นี่ นู่ มันจะกะ นี่เป็นเฮ็ดซังเนี่ย โอ้ไม่เคยรู้เลยนะคะว่า โอ้เห็ดตุนอ่ะจะมีตามแบบนี้เนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไล่ไหมเนี่ย <laughs> อยู่กับใบไม้ ครั้งแรกที่น้องหนุ่มมาหาเห็ดตุนนะคะทุกคน เจอแล้วนะคะ ว้าว อันเนี้ย ว้าว ทำไมสีนี่เขา นี่แบบนี้นะคะทุกคน ดูสิ โอ้ นี่นะคะทุกคนที่พี่ FC เห็นไหมนี่ ว้าว อันนี้มันอยู่ตรงนี้อ่ะ นี่จ้า นี่ เก็บเห็ดตุนครั้งแรกโอ้น่ารักเลยเลย นี่เก็บเห็ดตุนครั้งแรกเลยนะคะทุกคน ได้แล้วหนึ่งอัน เออทำไมอันนี้เป็นสีขาวเนาะแปลกไหม ได้แล้วไปหาอีกก่อนจ้า อีกแล้วนะคะทุกคน โอ้มีน้ำน้ำมีได้แทงไหนไหนไหน
นั่นมีสอง
โอ้ได้ก็มีแทงลูกกับได้ก็ได้ก็ได้ นี่ อันนี้อีกสองอันนี้เป็นสีขาวแล้วก็อันนี้เป็นสีนี้ จ้า
เฮ้อพักนะเฮ้อถึงหากันเนี่ย
นี่ช่างนะ
ไหน มีนะเออ นี่ไล่สามมันแล้ว นี่ของกินหายากเลยนะคะทุกคน นี่มีนี่อีกอันนึง อีกแล้วทุกคน มันจะมีเนี้ยดูสิ
ดูเร็วมีแถว
โอ้เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้ว
นี่แถว
นี่ไล่สี่อันแล้วนี่ <laughs> โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
มีแถว
นี่กำลังจะตามพ่อไปอีกนะคะคนเราไล่สี่อันแล้ว อุ้ยไปยังไงก่อนเนี่ยมีหนาม ข้ามไปเลย ตื่นเต้นมากเลยนะคะเนี่ย มาครั้งแรก ก็เจออย่างนี้เลย ว้าวไม่ได้อีกแล้ว ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเรียกว่าอะไรเนาะที่เชียงตุงเรียกว่าเห็ดตุนนั่นเองนะคะน้องดื่มจะแข่จะให้ดูแบบนี้นะคะทุกคน นี่มันจะออกมาเนี้ยแบบนี้เลยอะ จ้า ได้อีกแล้ว ก็จะเก็บใส่ นี้ก่อนนะคะ ถุงพลาสติกก่อน ให้กี่อันแล้ว2 4 5โอ้ พอกินแล้วเนี่ย วันนี้พาเข้าป่านะคะ ชอบมากเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวพอเจออีกแล้วจะ โอ้อันนี้เล็กๆเอง อันนี้เล็กๆเองจ้ะ เล็กๆแบบนี้ก็อร่อยนะคะ นี่3อัน ก็ต้องหาให้ดีเนาะถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่เจอนะคะเพราะว่าเนี้ยที่อ่ะเหมือนเห็ดตุนเลยไหน เจออีกแล้วว่าเจออีกแล้ว เอาแล้ว เนี่ย
ตรงไหนอ่ะ
ไปตรงไหน ตรงไหน
ก็ไม่
โอ้ เล็กๆเอง ให้หน่อยก็เร็ว นี่ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ได้ประมาณนี้แหละ เฮ้ยอันนี้เป็นอะไร กำลังหาดู หาอีกนะคะ
ต้องหารูดีๆเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเนี่ย เห็ดตุนกับเที่ยเหมือนกันเลยอะ หมูเจ้ามาติดตั้งเดียวเนี่ย
อืมก่อนนะอะไร
เดี๋ยว อ๋อพ่อว่าถ้าเราอ้อมไปอ้อมมาก็อาจจะเจออีกนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็มองไม่เห็นทั้งหมดเนาะ มันเหมือนใบไม้ไปหมดเลยอะทุกคน นี่ ทางนี้มาทางนี้ก่อนจะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ ไม่เจอเลยว่าอันนี้เขาก็กินนะคะ ทุกคนเราก็จะลองชิมดูนะคะ เขาเรียกว่า หมักจำอะไรอย่างเนี้ย ไม่รู้ว่าประเทศไทยเรียกว่า อะไรเนาะนี่ แล้วก็จะกินที่สุกๆนี้เลยเนาะนี่จ้า รู้สึก ผัดไว้อะ <laughs> รู้สึกแบบผัดไว้นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าใครเคยกินบ้างไหมนะคะ แต่ก็ อร่อยนะ แต่ว่ากินเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่า ว่าเจอเห็ดตุนอีกแล้วนะคะ น้องหนุ่มก็กำลังจะไปดู ว่าใหญ่แค่ไหนนะคะทุกคน ที่เดินก็จะ เดินแบบ ยากๆหน่อยนะ อุ้ยยุงก็เยอะ นะ ไหน อุ้ยไหน โอ้ ดื่มแล้วกัน ไหน เอ้า เล็กๆเอง <laughs> แต่ก็กินได้นะคะทุกคน
อร่อย
นี่ ถ้าไม่งั้นเนี่ยมองไม่เจอเลยนะคะเนี่ย นี่ ตามอีกตามอีกอ่ะพ่อไปอีก เมื่อกี้อะทางเข้าไหน
รู้นะกู
อะโล
รู้
เมื่อกี้ทางเข้าเรายังไม่เห็นเลยนะเนี่ยดูสิ
เออ
อะโลวันที่ยำใส่นี่ อากายยำใส่รอนี่
มันเนี่ย
ตัว คนดูสิ <laughs> วันนี้น้องหนูไม่มีตากล้องให้นะคะโว้ พี่ออกก็แล้วตัว ตัวหากันแน่ นี่ <laughs> กลับกันเนาะ
เดี๋ยวมันคิดเชียงแน่ที่ดังกี่เหรอ ได้มาใช้หรือเปล่า
อันที่เมื่อกี้แล้วนะคะ นี่ โหไงได้ไงนะ ไม่ล็อกกูปะเนี่ย โอ้จะเต็มถุงแล้ว
เมื่อก่อนอะน้องหนุ่มก็ไม่ชอบกินนะคะ แต่ตอนนี้ชอบกินค่ะ คือถ้ายิ่งหนุ่มยิ่งอร่อยนะคะ ทุกคน ได้ประมาณนี้หากว่าจะเจอไม่ง่ายเลย
ก็หา ตาม เขาเรียกว่าอะไรอะตามป่าตามยุมนี่แหละเนาะ ไม่รู้ว่าผังนี้จะมีไหมเราออกมาอีกผังหนึ่งแล้วนะคะ ต้องรู้ให้ดีก่อน ถ้าไม่งั้นไม่เจอ ยุงก็เยอะเลยอ่ะ นี่นะคะเราก็มาอีกที่หนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะเจอไหมเนาะ ที่เมื่อกี้เราออกมาแล้ว ไหนไม่ไหนไม่ไหน ดูก่อนดูก่อน โอ้ยเจออีกแล้ว นี่ จะออกตามนี้เลยอ่ะทุกคน นี่ก็ใหญ่มากเลย ไหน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 แล้วค่อยมาเก็บ ไหนไหน โอ้ ไหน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 โอ้มีมันทำโอ้มีสามอัน โอ้มีกับมีเพียงโอ้ลูกน้อยกับมีนู้ เสื้อผ้าเป็นดินไม่เป็นไรนะคะควายใบซักนะคะทุกคน นี่ นี่ <laughs> ได้อีกแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ไปเก็บเลยไปเก็บอันเมื่อกี้ก่อน จะเตรียมแล้วเนี่ย อันนี้เรามาอีกที่หนึ่งก็ยังได้อยู่นะคะทุกคน ถ้าฝนตกแน่จะออกบ่อยๆหรือเปล่าอ่ะ
แล้วก็มาที่ นี่ อีก
ก็จะ ใหญ่มากเลยนะคะ ร้อนอยู่นะเนี่ยถึงแดดไม่ร้อนก็ร้อนอยู่นะ โอเคไปต่อเลยจ้า นี่พอเจออีกแล้วนะคะ ไหนไหนไหนโอ้โหมีที่นี้ไง ตัว นี่ ไม่เห็นมีเลยข้างในเนี้ย ไหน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 
นี่ก็เจอแน่
รู้นี่ก็ใจน้อยๆกันแน่
นี่ก็เจอแน่
เอามาเตอ โลน้ำน้ำเนาะ
น้อยจะออกทางนี้อ่ะ
เอาอะไรยุ่มจ๊ะ
เอาอะไรเออใครเอาที่เออขั้นหวาน
อ๋ออันน้อยๆขั้นหวานน่ะนี่อันเด็กๆนี่ขั้นยิ่งอร่อยนะคะทุกคนถ้าจืดเอาอ่ะตั้งใจไปแน่
โอ้โห
ดูสิ <laughs> มีใต้
โอ้โห
ต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน นี่ เนี่ยมีใต้ต้นไม้นี่เลย นี่ก็เจออีกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้นิดหน่อยว่ะ <laughs> เล็กๆเองทุกคน
เอาอะไรกูว่านั่นเนี่ย
นี่ จะให้ดูได้ประมาณนี้แล้วนะคะ จะเต็มถุงแล้ว นี่พอเจออีกแล้ว เนี่ย
โอ้
โอ้ ตัวรวมเนี่ยนี่ก็เร็ว
แล้วก็มีอะไรทางอันนั้น
เนี่ย ไหนไหนไหนใหญ่อยู่อะ โอ้มีฮันเออฮันเนาะ เออ
ผมไม่อะไรเหรอ
โอ้ เดี๋ยวที่ว่าหันหนอ
ตัวหัน นั่งตัวอย่าง ตัวหัน มันจะออกแค่เยอะยังไง
ทุกคนถ้าไม่ดูดีๆจะไม่เห็นนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ใหญ่มาก อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม PFC เห็นไหมเนี่ย ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ว้าว นี่จะมีร่าง โอ้ย มีสองอัน นี่ก็ใช่ อันเล็กๆก็ใช่ นี่จ้า เก็บเห็ดตุ้นเข้าป่า วันนี้
เออที่เรามีรู้เหรอ
มารูที่นา เอามารูที่นาไม่ใช่มา เลี้ยงข้าว
ตั้งไหนก็มีรู้
คนอะไรนะ เขามานั่นน่ะ
ก็มีอ่ะ
เขามาถอนกล้าให้อ่ะ วันนี้ก็เลยมาเก็บเห็ดตุนเลยนะคะ นี่จะให้ดูอีก ข้างหน้าน้องหนุ่มก็มี เห็นไหมเห็นไหม
อันที่ อันเยอะๆนั่นนะ
ไหนเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ในก็มีรู้ในมีสองอันนู้นเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมนี่ นี่ก็มีอีก
ในมีสามอันนู้นเหรอเยอะๆมันตัวหัน
นี่ก็เจออีก นี่ก็ไล่อีกแล้ว
นี่ทั้ง
ดังนี้เนาะเหมือนเจ้าพ่อลืมเนี่ยพ่อเก่าในไหน
รู้ติดก็ไม่นะ
เนี่ยโอ้นั่นไง เนี่ยเห็นแล้ว
เอาเป็นปั่นมั่ง ปั่นขามั่งเนี่ยหรอ ที่ขาเลย
นี่
ปั่นขามั่งเนี่ยหรอ
ลูก
นี่เนาะ
ก็หันแห้ง
ที่ในนี้สงสารมันนู่นเนาะ
โอ้โหทำไมมีเยอะขนาดนี้ทุกคน ดูน้ำเต้นมา
ไม่เอาทำเชียงเนี่ย
ไหนไหนไหน
ในก็มีเชียง
ไหนไหน
นั่นเอาอ่ะ
เอาแล้ว
เอาเลยเนาะ
ไหนไหนทางสามมันไหน
สามมันนี่นู้
โอ้ใหญ่ๆโอ้
รู้ที่ทางว่าในก็ไม่รู้
ตโลดำๆนี่โลไปตึงหากันคนเดียว นี่แท่ง ว้าว โอ้ ทำไมได้เยอะขนาดนี้ หรือว่าเราจะเก็บไว้ขายดี จะเตรียมถุงแล้ว โอ้นี่ก็มีแท่ง ก็มีอีก โอ้โห แล้ว <laughs> เห็นอีกแล้วไม่ใช่หันอีกแล้ว ใหญ่ด้วยนะเนี่ย ทุกคนได้เตรียมถุงเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นเลยน้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะไล่เห็ดตุนเยอะมากเลย <laughs> บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ